นะไปเร็ว นะไปเร็ว
ไปไหน
ไปเร็ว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 ขึ้น
เฮ้ย
ขึ้นไม่มากับผมนี่มากับผมนี่มากับผมนี่ไปเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกินผมเอาให้เร็ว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  นะเร็วนะขึ้นมาเร็ว
ดีไงกูขับตาม
เอาไปไหนอะ
ไปเลยทีอาไปทีอา
ทำไมอะมัน
เฮ้ย NTR มีอะไรวะ
ไม่มีอะไรครับพี่เขาแค่คุยเรื่องการ์ดครับพอดีลูกี้เขาเหมือนมา ให้ NTR เรื่องเกี่ยวกับการ์ด
ไอ้เหี้ยนี่มันรู้ได้ไงวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยนี่มันรู้ได้ไงอะ
แล้ว
โอ้
การ
การ์ด
ใช่ปะ
การ์ดพวกนี้นี่แม่งทำ จุดประสงค์กูสำเร็จอะสำเร็จแบบ
เดี๋ยวไปหา
สุดยอดอะคือสุดยอดในช่องคลอดไทยตอนนี้ โอ้รู้สึกมีความสุขอะ
ไอ้แบร์มึงเขินไง
มันต้อง feel อย่างนี้เหี้ยเจรจาพูดคุยกันมากขึ้น รู้สึกดีเลยอะไอ้เหี้ย เวลาอะไรอะไรก็ตามที่มันเป็นไปตามที่เราคิดอะ
บ้านครับ
มันจะรู้สึกดีมากๆเลยเว้ย โทรหาบิลลี่นิวก่อน
ฮัลโหลครับนะ
ฮัลโหล
ครับนะ
ฮัลโหลบิลลี่นิว มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมกำลังจะไปจกแคปครับนะ
จกแคปเหรอ
ที่ผมวนกลับไปแล้วมาแล้วมาใช่พอดีเมียผมชวนไปหาลูก
เลยอ่ะโจ
ชวนไปถ่ายรูปที่ไหน
หาลูกหาลูกหาลูก
อ๋อว่าเดี๋ยวจะเจรจาเรื่องค่าซื้อข่าวหน่อย
อ๋อได้ครับได้ครับนะที่ไหนครับสะดวกเลยตรงนี้
สนับครับ
มึงสะดวกเลยเหรอ
ผมรบกวนน้ำมาที่จกแคปได้ไหมครับพอดีงานก็ต้องทำครับตรงนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
รับตัวไปหมดเลยครับตรงนี้
โอเค
เจอที่จกแคปนะ
บิลลี่นิวไอสัตว์บิลลี่นิว และงานนี้กูบอกเลยนะ เฉลิมแน่นอน
ผู้ดูแลบ้าน NTR อยู่ไหมครับ ทางลูกี้เขาจะไปคุยเรื่องการ์ดกับบ้าน NTR นะครับ
ครับผม
ไม่รู้ต้องถามบัง
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
ได้เดี๋ยวพี่ไปรอก็ได้
เฮ้ยใครถือ RX7 อ่ะไปแลก
มันอ้างสายตาไม่ชนอีกแล้ว
คนเหี้ยๆก็อย่างเงี้ยแหละ
ไม่ใช่ครับนะไม่ชนจริงครับเมื่อกี้นี่
จก NTR จก
เชิญจกเลยครับผม
ที่รักจกแคปเสร็จแล้วมาจกเขาต่อนะ
นะอยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียวที่รัก จกแคปเสร็จแล้วมาจกเขาต่อนะเธอ
จกอะไรอ่ะนะจกอะไรจกอะไรอยาก
อยู่คนเดียวจริงด้วย
แล้วแต่เธอเลยครับ แหมทำเขินเงียบใส่ด้วยนะ
แลกกับ M5 ไหมพี่งั้นอ่ะ
มาครับนะ
กระเป๋า
ครับ
กระเป๋าอะไร
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นะอยู่ไหมเนี่ย
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวฮัลโหลได้ยินป่ะ
พี่หลงก็พี่หลงไอ้พี่ก็พี่เนี่ยเป็นสลิมไงพี่
ไหนตุ้งจะแลกเปล่าวะเบียร์มาดิ
นี่ไง ตู้
รถอยู่เนี่ยเหนียว เดี๋ยววะ ไหนคันไหน
ตอนนั้น30 ดวงครับประโย
ไหนร่างอยู่ไหนที่รัก
มาคุยตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันรบกวนเขา
ขวางทาง
ครับนะ
สงสัยว่ากูแต่งตัวอะไร
คืออย่างนี้คือมึงอ่ะเดี๋ยวมึงอ่ะกูจะให้มึงอ่ะเวลามีเรื่องอะไรใช่ป่ะแล้วสภาไม่รู้เรื่องอ่ะมึงให้มึงโทรไปหาส่วนกลางสภาเลย
ส่วนกลางคือใครครับ
ส่วนกลางคือใครใครก็ได้ใครก็ได้โทรไปบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีอย่างนี้อย่างนี้นะเขาจะได้ติดต่อกันโคกันแล้วตกลงราคาอะไรไปเสร็จอ่ะเรื่องหนึ่งอ่ะ50,000มันเยอะไป20,000แล้วกัน
25,000แล้วกัน
20,000 20,000 20,000
20,000 25,000แล้วกัน
20,000
30,000ได้ไหม นิดนึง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 ได้ไหม
20,000แล้วกัน
ผมมีข่าวให้พี่ทั้งวันอ่ะเชื่อผมดิ
ไม่ก็นั่นแหละทั้งวันยิ่งหนักไง20,000พอ จริงไหมล่ะ
25,000ได้ไหมกลมๆอ่ะ25,000ขอแบบมีเลข5นิดนึงได้ไหม
อะไรอ่ะ
25,000
อะไรเวลาขออะไรก็ให้ทีครูขออย่างงี้ไม่ให้หรอ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เออเหี้ย คนอย่างมึงนี่นะสันดานจริงๆยิ่งคบยิ่งรู้สันดานนะยิ่งเอือมยังไงไม่รู้อ่ะ
อ้าวเดี๋ยว
พูดลอย
ๆนะ ข้างหลังนั้นนี่อะไร ข้างหลังนั้นนี่อะไรเนี่ย
อันนี้กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ตัวเสริมมาแล้วอันนี้ตัวเสริม
ไม่ดูจากทรงแล้วน่าจะโมโหจริงเรื่องนี้
เหมือนยิ่งพอยิ่งรู้สันดานคนอ่ะ
ฉุนเรื่อง
เอือมไง
ผมให้มันไปทำก๋วยเตี๋ยวให้เดี๋ยวผมขี้เกียจเลยเมื่อคืนอ่ะ
อ้าวไอ้เชี่ยก็เพราะมึงเป็นคนอย่างนี้ไงมึงเลยโดนอ่ะจริงปะล่ะ
ยอมรับตัวโตผมก็ขี้เกียจจริง
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วมันก็เหมือนน้ำในแก้วอ่ะโกยหกลงเรื่อยๆแล้วมันก็หมดแก้ว
ก็จริง
ไม่ที่มันหมดอ่ะเพราะเขายกดกส่วนใหญ่อ่ะ
เธอดกเยอะไปไงมันก็เลยแบบหมดไวไง
ก็มีเหตุอะไรอ่ะคุยเหี้ยอะไรกันนะ
น่าดิผมก็งงเหมือนกันเนี่ย <laughs> ผมก็ต้องถามว่าข้างหลังน้าอะไรเนี่ย เสริมไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่แล้วคืออย่างนี้นี่คือยังไงวะคือ NTR แบบคือกูอันนี้กูมองเลยนะ
คือวันนั้นนะผมจะท้าความฟังก่อน
ถอดรองเท้าก่อน
คือน้าจำเรื่องวันนั้นได้ไหมที่มันมาคุยกัน
ในตู้ที่ขวดอ่ะตำรวจเขาจะขอซื้อเพชร
แล้วทีนี้ไอ้หมึกมันรู้สึกผิดมันบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากตีกันนะตีผมเลยตีผมเลยมันจะได้เคลียร์ใจกันไปจะได้หายแบบว่าตีให้มันหายเกลียดกันอะนึกออกปะแบบมึงเกลียดกูก็ตีกูเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวมันไม่เอา มันเหมือน feel ประมาณว่า แบบว่า ต่างคนต่างอยู่ไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหมึกมันก็แบบเหมือนมันรู้สึกผิดอะมันก็พูดประมาณว่า ถ้างั้นน่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมพร้อมอ่ะเดี๋ยวผมมาตี NTR เองประมาณนี้ครับแล้ว NTR ก็เลยเรียกมาคุยว่าเนี่ยสรุปจะเอามาจะเอาอยู่ไหมคำพูดนั้นน่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อความเสียหายมันก็เลยเลือกความเสียหายไม่มีจำกัด
ประมาณนั้นก็คือเหมือนอารมณ์จะรอให้กากินังมาเปิดเพื่อที่จะเอาเท่าไหร่ก็ได้อะ get ปะ
อือฮึ
ประมาณนั้นครับนะ
บอรอ
แต่ว่างานนี้ฝั่งนู้นก็อาจจะได้ใจเลยนะ
แรกแบบอันเจลอะไรไม่รู้
ฝั่งไหนครับฝั่งไหน
ฝั่งกากินังอาจจะแบบเฮียตู้มันไม่กล้ามีไหมมึงว่ามีไหมมีไหม
ใครที่มีแก๊ง
ก็มี
นะครับ
เชื่อผมดิใจลึกๆอ่ะก็ต้องมีแบบเฮียถ้ามึงเอามึงจะเอามึงเอากูแล้วไอ้เฮียมึงไม่สนเหตุผลหรอกถูกปะล่ะ
จริงจริง
แต่ตู้มันมีเหตุผลผมเชื่อ มันต้องมีอะไรสักอย่างนึง เพราะว่าผมได้ข่าวว่าเสี่ยก๊อตเข้ามา เอาเห็นว่าเข้ามาเอาไวเบให้ตู้เยอะอยู่อ่ะตู้เล่าให้ฟัง น่าจะพร้อมอยู่กันนะ NTR แต่อยู่ที่ว่าพร้อมแบบไหนมากกว่า
อ๋อ เอางี้ไหมกูมีข่าวเรื่องนึงจะขายมึง
อ๋อไม่เอาครับ ไม่มีตังค์ช่วงเนี้ย
เรื่องใหญ่นะเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะนี่กูเพิ่งได้ข้อมูลมาเลยตื่นดึงมาเลยตะกี้มึงก็ได้ยินใช่ไหมล่ะ
จะดึงเลยเหรอ
เออใช่เรื่องใหญ่เลยคือคุ้ม
ซื้อขายบ้างเนอะครับขายบ้างขายพี่หลงเนี่ยผมว่าผมไม่มีตังค์ช่วงนี้ กำลังเก็บเงิน
มึงลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าสมมติมึงซื้อข่าวไปนะแล้วมึงไปบอกพี่มึงนะ พี่มึงก็จะแบบไอ้เฮียบิลลี่แม่งสุดว่ะรู้ทุกเรื่องจริงของวอลซิตี้
มันเขาจะมองผมว่าธรรมดาครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ผมรู้อยู่แล้วนะ
สนไหมล่ะอ่ะสนไหม50,000พอ50,000พอ
อันนี้เมื่อกี้ผมบอกนะเล่าผมฟังบ้างแลกกันได้ไหม
มึงบอกเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ไงเรื่อง NTR ไง
ไม่ใช่คือ NTR กูไปเจอเอง กูไปเจอมึงอยู่พอดีกูเลยถามมึงไม่เกี่ยวกันดิ
ไม่เกี่ยวกันเหรอ
50,000 50,000เอาไหมอ่ะ
ได้เราพี่ลองเดินไปขายบังเลยผมไม่มีตังค์พี่
บังอยู่เหรอ
อยู่บังอยู่วันนี้
ไม่อยู่มึงลองอ่ะมึงลองโทรเรียกมันมาดิลองโทรเรียกมันมา
อะไร
เดี๋ยวกูบอก100,000แล้วมึงกับกูคนละ50,000เอาไหม
รู้เรื่องพี่
โอเค
ได้เลยงี้ได้เลย ฮัลโหลบังอยู่ไหนครับพี่มาหาน้าเลยข้างๆเนี่ยตรงที่จกแคปเนี่ยเห็นปะ เนี่ยตรงจกแคปเนี่ยข้างหน้าตรงที่จอดรถอะขวาสุดนะพี่มองขวามา ขวาสุดเลย มาแล้วครับมาแล้ว นะไปเร็ว นะไปเร็ว
ไปไหน
ไปเร็ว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 ขึ้น
เฮ้ย
ขึ้นไม่มากับผมนี่มาผมนี่มาผมนี่ไปเดี๋ยวค่อยกินผมเอาให้เร็ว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  นะเร็วนะขึ้นมาเร็ว
ดีไงกูขับตาม
เอาไปไหนอะ
ไปเอทีอาร์ไปเอทีอาร์
ทำไมมัน
เฮ้ย NTR มีอะไรวะ บ้าน NTR เขาดูแล
ครับนะครับ
อยู่ตรงนี้ครับนะ
มีอะไรมีอะไร
ไม่มีอะไรครับพี่เขาแค่คุยเรื่องการ์ดครับพอดีลูกี้เขาเหมือนมา ให้ NTR เรื่องเกี่ยวกับการ์ด
ไอ้เหี้ยนี่มันรู้ได้ไงวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยนี่มันรู้ได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่มันรู้ได้ไงอ่ะ ไม่ใช่ มึงรู้ได้ไงอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่โอ้โห มึงเกิน บอกตรงจากใจเกินไอ้เหี้ยนี่เกิน
โทษครับนะ
ครับ เกินเลยไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรวะเนี่ย น่าเหี้ยนี่เป็นอะไรอ่ะ ไม่ผมไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ เชี่ยไอ้เหี้ยนี่คือคลังข้อมูลเคลื่อนที่ของบอลซิตี้เลยนะเนี่ยนึกว่าเสือกเก่งอย่างที่กูว่าแล้วแม่งไปอยู่ทุกที่ได้ไงวะไอ้หน้าเหี้ย
โทรเลยพี่โทรเลย
พี่บินเดี๋ยวแลกรถหน่อยพี่รอแป๊บนึง พี่บินอย่าเพิ่งเป็นฝุ่นอย่าเพิ่งเป็นฝุ่นอย่าเพิ่งเป็นฝุ่น เดี๋ยวเอาการ์ดมาแลกรถหน่อยเดี๋ยวให้
อะไรไม่ใส่แว่นหรอแปลกว่ะ
แต่พี่ต้องลองขับก่อนนะแต่ผมว่ามันดีอยู่นะบีเอ็มอ่ะมันแรงอ่ะ แต่มัน
ไอ้คุยธุระก่อนไอ้คุยธุระก่อน
เอาแว่นออก
ได้
ใส่จนเบื่อแล้ว
ขอบคุณดาว18ดวงครับให้ขอบคุณกิฟต์ซับนะครับพี่สกาเป็นแดงสามบิงขอบคุณมากครับผมขอบคุณดาว10ดวงครับสมปอง
แต่เอาจริงผู้เองฉลาดนะตรงอ่ะ พี่รู้อยู่พี่รู้หมดอ่ะทุกเรื่องอ่ะไอชีสรู้พี่รู้ ฉลาดนะพวกมึงอ่ะ
ที่กดแผล
ช่วงนี้ก็เขินไป อันนี้วิปเปอร์ปะเนี่ย
เอาละดิโจอี้
รู้ จุกรู
อะไรมันนอนรอพังเลย
คนในแก๊งมันรู้
พี่ไม่รู้
บอ
แต่คนหัวแต่มีคนรู้แต่สามารถบอกพี่ได้อ่ะ
เขาเรียกผมป่ะครับ
อยู่นู่นอ่ะ แต่นั้นคนเขาคุยเรื่องส่วนตัวอยู่มั้ง
เฮียนี่ท่าประจำท่าประจำ
แต่พี่พอเดาออก ช็อตแบบแผลลึกๆป่ะ
ถูก
แผลจนของก้นบึ้งของหัวใจอ่ะ
ถูก
พี่เขาเรียกผมแม่
อย่าบอกนะว่า BG
นะครับผมว่าน้าเอาทรงผมกลับมาเหอะจริง ทรงนี้มันไม่ค่อยกระชากใจเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้มันไอ้นี่ไงพอดีแบบมีน้องคนนึงใน BG เขาเสีย
อ๋อ
<laughs> นี่กูพูดไว้ก่อนกูพูดไว้ก่อนกูบอกแค่นี้กูพูดไว้ก่อนเผื่อลูกี้จะทิ่ม เผื่อลูกี้จะทิ่มกูพูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อน
ดีถ้าวันหนึ่ง ลูกี้อ่ะไม่มีแล้วอ่ะมึงจะไปอยู่กันไหนอ่ะ
พี่ถามผมทำไม
กูพูดไว้ก่อนกูพูดดักไว้ก่อน
ผมก็ไม่
งานคนดูฉลาดไหม
ถ้าลูกี้แตกน่าจะเลิก
มันอยู่กับพี่ไหมล่ะงั้นอ่ะ ไอ้เขามาอยู่กับพี่ได้ปะ
ลูกี้จะเกิดการพูดคุยกันเกิดขึ้น
พี่วิลลี่ฟังเสียงไอ้หัวม่วงเสียงแก้วผมเหมือนกันแต่มันเรียกผมว่าพี่
ใช่ แค่เสียงแก่ใช่ไง
ไหนอะคุยดิเดี๋ยวล้าน้อง
ไม่รอแป๊บนึงพี่คุยนู่นเขาคุยตรงนู้นอยู่หัวแกง
เรื่องส่วนตัวเหรอเรื่องส่วนตัว
เอออันนั้นส่วนตัวอยู่ หัวแกงก็คุยกันอยู่ ไม่ได้นะพี่ต้องปิดเสียงนะถ้าจะไปฟังอ่ะ
โอเคแป๊บนึง
โอเค
เออ ไอ้บางไอ้บางบางบาง ไอ้บาง กูขายข่าวป่ะข่าวนี้สำคัญมาก
ได้โอนนะ
ใช่ใช่เรื่องจริง คือบิลลี่มันบอกว่ามันไม่มีเงินซื้อกูเลยจะขายข่าวให้มึง
น้าผมขอค่าสักจานได้ไหม225ครับ
ชิบหายกูก็ไม่มีเลยสักจานแป๊บนึงนะ สภามีใครมีข้าวไหมอยู่บ้าน NTR ขอ2 จานดิฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยใครอะฮัลโหล
จานหนึ่งครับ
มี
ได้ครับ
ให้ขอ2 จานดิ นี่กระเป๋า122แล้วมึงอะเลขอะไรบัง
มึงเนียนเลยนะมึงเนียนไปแฝงฟังเหรอฮะ
เอาให้บังหน่อย
ขอบคุณมากครับสภาขอบคุณครับ น้าผมว่า
อ๋อได้เลยครับมีติดตัวแล้ว2 จานขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตใช้ตู้รับซื้อไม้สักครู่นะครับอย่าเพิ่งขยับ
ไปเก็บน้ำจะไปทำอะไรเปล่า
ไปตู้ไปด้วยกันมา
พี่บอ
ครับว่าไง
พี่บอปืนหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับว่า
โอเคเปล่าผมต้องเช็คบินให้
โอเค อ๋อมาถึงที่ลงไปเหรอ
ใช่ครับใช่
มึงจะไปตีฟอเรนซี่โลเขามีของเหรอ
เยอะ
น่าจะมีอยู่นะ
ลืม
ฟอเรนซี่ มึงไม่ไปตีอาเทน่า ตึงอ่ะ
ตึง
เออไม่ไปตีอาเทน่า
tier หนึ่งเหรอ
นะสภาครับอาเทน่าเขาอยู่ tier ไหนนะ
โอ้ยน่าจะ B
tier B
ใช่
tier A มีใครบ้างนะครับ
เฮ้ยมึงตีไปทำอะไรอ่ะ
อะไร
A หรอแป๊บนึง
ที่แม่นับ
มีเฟอร์เรนซี่
มีกากินังแล้วก็กากินัง กากินังกากินังกากินัง
เบิร์ด
อยู่ไหนอ่ะ
ได้ดีได้ดี
อยู่บ้าน NTR
ก็เปิดโพยนะ
ฟอเรนซี่นี่เขาเยอะไหมครับสภา
ประมาณ 7,000 กว่าชิ้นนะตู้
โอ้โหนะใครยังไม่ได้กับมันอ่ะดูนายไปคุยกับคุณบูเลย
ว่าไงพี่
ต้องไปให้ไปออนคุณบูเลย
บ้านกาบ้าน NTR ครับ
ก็นั่งรถไปกับมึงนะมึงก็คุยกัน
แล้วหนูมาไก่บิน ครับ
ว่า
พี่เฉาวันนี้ซ้อมปะ
วันนี้ไม่น่าได้ซ้อมอ่ะ
เออมันก็ไม่มีใครแล้วมันก็มีแค่ มี Breaking Bad ไง Currency
ไม่แต่การ์ดมันประมูลกันแพงอยู่นะเว้ย
ซัดมา
ที่กูรู้มา
ติดโปรเทค
มันแพงอยู่นะมึงจะถ้าสมมติกูให้มึงใช้แต่มันก็ต้องมีข้อเสียนะเว้ย
เข้าใจ
ว่าข้อแลกเปลี่ยน
ฮะ
ตัวชีสไหมล่ะ
เอ้ยโต๊ะมึงเห็นค่าตัวกูง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่น
มึงก็ง่ายตลอดดิอ่ะ
ไม่
ไอชีมันรักแก๊งไงมันไม่ออกหรอก ชวนมันตั้งหลายรอบแล้วเทรนนิ่งอะชวนทุกรอบถูกปะ
ไม่วันนี้ตู้จะซ้อมเหรอ
เออซ้อมไหมล่ะ
นะ
จานว่างปะ
ให้คอมมานเดอร์ผมดิ
กูเพิ่งหู
ไปซ้อมให้
ไม่เอา
ผมส่งรายละเอียดไอ ชั่วโมงของตำรวจแล้วครับที่เขามาปรึกษากัน
แต่การที่ประมูลล่าสุดอะมึงเห็นราคายังมันแพงนะเว้ยมึงจะไหวหรอ
มันประมูลกันแบบว่าใช้ของไม่ใช่เหรอพี่
ใช่ไง จะไหวหรอ
ไม่คือถ้าต่อรองเป็นเงินได้ไหมพี่ถ้าพวกผมต่อรองการ์ด กับพวกพี่อะ เป็นเงินแทนได้ไหม
อารมณ์ครับเหรอ
เพราะเงินน่าจะไวกว่า เพราะว่าผมเก็บเงินแกไง
น้ำที่เห็นต่อรองมาล่าสุดอะ สูงสุดมันเท่าไหร่นะทอง 60,000 ป่ะ
ไม่รู้คุยกันเองไม่รู้
ไม่ได้ เอาเป็นทองเอาเป็นของดีกว่าวะเงินแม่ง มีเยอะว่ะ
อยากได้อะไรอ่ะตู้อยากได้
จะบอกว่ารวยแล้ว
ไม่รวยน้อง
ไอ้ยิ้มทำไม
ว่ามันก็ได้อยู่
ยิ้มทำไมเฮีย
พอมีพอใช้ดีกว่า แต่ไม่อยากได้เงินนะถ้าจะเอาไปเป็นของดีกว่าจะไม่ต้องหาเวลาเสียเวลารับด้วย
ไปรวมบ้านเลยไปรวมบ้านเลยไปรวมบ้านเลย
แต่พวกมึงก็คุ้มนี่มึงตี5 เหรียญก็400แม็กแม็กละ 30,000 อ่ะ12 ล้านเลยนะเว้ย
รถมึงขึ้นมา
ไม่มันติดเหรอ
รอบนี้มึงก็ไม่ต้องกำหนดบูปิน เอาแค่ยอมมึงกำหนดเมื่อไหร่มึงจะโตวะ ไม่นั่งกำหนดมันจะสนุกอะไรถูกปะ สุดท้ายแล้วของก็ต้องใช้
เชี่ยโคตรมันเลยเหรอ เฮ้ยมึงเปิดเสียงอยู่ปะ
ไม่เปิดไม่ได้เปิดเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ไม่กูปิดเสียงเข้าไปฟังด้วยดิ
ได้
มาดูแป๊บนึงนะปิดเสียงก่อนเข้าไปฟังก่อน บิลลี่
ครับนะ
เฮียเป็นไง
20,000 20,000นั่นนี่
ไม่อันนี้คือรู้เรื่องอยู่แล้ว
เอ้า
จริงเพราะว่าตอนแรกกูจะขายข่าวไอ้บางเรื่องนี้แหละ
อ๋อเหรอ
ใช่กูก็เลยแบบไม่ได้เงินกูกับมึงก็ win-win จริงปะล่ะแต่ปัญหาคือจุดประสงค์เป็นไงจุดประสงค์ตรงจุดไหมเริ่มการพูดคุยมากขึ้น ตรงจุดแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเสือกเรื่องเขาก่อน
สำเร็จ ทำสำเร็จว่ะคนดู
เอาเท่าโอเวอร์แต่เปลี่ยนจาก 4M เป็นของได้ไหม
4M เป็นของ
ไม่เอาเงินแต่ขอเป็นของแทนอ่ะเราให้เอาเงิน 4M นั้นให้ลูกี้ไปรับของแล้วก็ของครบแล้วก็มาให้ NTR ได้ไหมเอาเท่าโอเวอร์เลย 4M ก็ได้
ก็ที่โอเวอร์คือผม 4M แล้วซื้อกระสุนเขาด้วย50แม็กอะ อาตุ ก็ถ้าอาตุจะให้ผมเอาเงินไปซื้อของได้ครับแต่ว่าขอถามก่อนว่าเป็นของ
ได้ทอง
เคยได้รับข้อมูลเรื่องนี้มาก่อนเลย
แต่ให้เวลา
ให้เวลาเลย
ให้เวลาเอาที่ลูกี้หาได้แล้วก็ไม่รีบ
โอเค
ใช้คำว่าเอา
เดี๋ยว
เรื่อยๆอ่ะ
คือเดี๋ยว
เมื่อไหร่ค่อยเอามาให้อ่ะไม่
ได้
ส่งก็ได้เพราะว่าเข้าใจอยู่
ถ้างั้นให้ผมเดี๋ยวถ้ามันผมเล่นไปแล้วเดี๋ยวผมมาคุยได้ไหมเพราะว่าเผื่อผมไม่รู้ว่าผมเล่นเสร็จอ่ะมันอาจจะมีแบบ มีปัญหา
สูญเสียไปเท่าไหร่
มีสูญเสียแล้วว่าแบบมีปัญหาอะไรต่อไหมระยะเวลา
ได้
ให้เขาเคลียร์ให้โอเวอร์ก่อนเลยตุ พี่ว่า
เคลียร์เรื่องเงินใช่ปะ
กับโอเวอร์ก่อนไหม
โอเคพี่ 4M
เขาเพิ่งตีมา
ทอง 4M เท่าไหร่อ่ะเยอะปะรู้ปะ เช้า
แท่งละ200 200กว่า
ก็
200 200 200 200 210อ่ะ
โอเคครับ
แต่ถ้าอยากเอาเป็นเอา
20,000แท่ง
200 200เป๊ะได้ปะจะเป็น20,000แท่งอ่ะ
200เป๊ะ ได้ก็งั้นเดี๋ยวรับมาเรื่อยดีกว่าพี่ถ้าคือผมไม่นี่แล้วอ่ะ
ได้เคลียร์ให้โอเวอร์ก่อนก็ได้แล้วค่อยเคลียร์ให้ NTR ที่หลังก็ได้ไม่ติด
โอเคครับ
เอาเป็นทอง20,000แท่ง
สภาอัพอย่างนี้ต้องทำไงครับสภาเรื่องการ
ถ้าโอเคแล้วก็เอาการให้ผมก็ได้ครับ
ผมพี่อยู่ปะพี่ทีเคอยู่ปะ
เราต้องเป็นคนใช้ให้เขาหรือเปล่า
ใช่เราต้อง
ใช่
ใช่ครับ
เป็นคนใช้แล้วก็ยึดการ์ดมาเลย
ตู้เราต้องเป็นคนใช้ตู้
ต้องสองไอ้นี่พร้อมกันนะอีกแก๊งหนึ่งคือแก๊งไหนอะ
อีกแก๊งหนึ่งแก๊งไหนครับลูกี้
โอเวอร์ครับ
โอเวอร์ครับ
ไปเลยเนี่ยมึงก็บอกผู้ดูแลบ้านโอเวอร์ประสานงานผู้ดูแลบ้านโอเวอร์ แล้วก็ให้เขาจัดการพร้อมกันเลย
ขอไปสถานการณ์ดิจะถ่ายรูปให้แฟนดู
ครับผม
ไปประสาน
ประสานงานบ้านโอเวอร์มา
เนี่ยเดี๋ยวผู้ดูแลบ้านสองบ้านที่จะใช้ใช่ป่ะก็คุยกับเขาแล้วประสานงานกันเองส่วนบ้านของลูกี้ใช่ไหม
ขอยื่น
ก็มีหน้าที่ไปติดต่อฝั่งตรงข้าม ที่โดน commander ด้วย
ลูกี้ตีฟอเรนซี่ครับ
ครับ
อันนี้ต้องไปสภาไหมเนี่ยหรือว่าตรงนี้ได้
ยื่นได้เลยครับยื่นได้เลยครับ
ขอยื่นให้ LRK ตีฟอเรนซี่ครับตอบไปแล้ว
ครับ ผมกระเป๋า 24ครับเดี๋ยวประตูเราไป
อยู่นะอยู่โรงพยาบาลนะอันนี้
เรื่องของค่อยว่ากันก็ได้โทมัส
ตู้อย่าเพิ่งไปนะครับเดี๋ยวต้องพร้อมกันกับโอเวอร์ครับเดี๋ยวต้องประสานโอเวอร์มาแป๊บนึง
บอกไอ้นี่เลยบอกแป้นเลย
เหมือนเป็นผู้ชายเลยอ่ะใช่หนูก็ชอบ
60ใช่ไหม
ใช่เอาผมหลังโอเวอร์ก็ได้ครับ
ได้ค่ะประมาณนั้นเดี๋ยวหนูไปดูให้อีกที
เดี๋ยวแบบพี่เดแบบพี่เด เชี่ยพี่เพิ่งสังเกตเห็น
ไอเฉา ไอชีสมึงไปบอกเพื่อนรวมบ้านเลย
ไม่กูไปเคลียร์ปัญหาที่บ้านที่บ้านมีปัญหาว่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยว
โทมัสถ้ารอบ
น้าไปทำงานครับ
แล้วก็ผู้ดูแลบ้านของลูกี้อ่ะ
ครับ
อย่าลืมนะติดต่อฝั่งตรงข้ามด้วยถ้าเกิดว่าการ์ดนี้ถูกใช้งาน2ใบแล้ว
โอ้ยบ้านเราเหงาจังเลยเว้ยป๋า ครับ
โอเคพอมีอยู่ ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมบอก
ถ้าไม่พอเหมือนเดิม รอบนี้ไม่คิดเพิ่มเพราะรอบแล้วยังคืนไว้ได้
การ์ด
ศูนย์ใช่ปะมีเยอะปะ
มีอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่
การ์ดพวกนี้ที่แม่งทำ จุดประสงค์กูสำเร็จอ่ะสำเร็จแบบ
งั้นเดี๋ยวไปหา
สุดยอดอ่ะคือสุดยอดในช่องคลอดไทยตอนนี้
เดี๋ยวไปตีเขาหลอกไปหาเขาอ่ะ
รู้สึกมีความสุข
เฮ้ยแป๊บนึงมึงอย่าเพิ่งไปมึงอย่าเพิ่งไปมึงอย่ามั่วมีคนนึงยังไม่ได้ออกในแบร์เลย
ไอ้ตู้ขอร้อง
โอ้รู้สึกมีความสุขอ่ะ
ไอ้แบร์มึงเขินไง
มันต้อง feel อย่างนี้เฮียเจรจาพูดคุยกันมากขึ้น สบายกู
ตู้กูจะพูดเรื่อง แต่จะค่อยคุยกันตัวไปแล้ว
โอ้เดี๋ยวขวัญใจไปคุยให้นะพี่บอส
ครับ
นี่ข้างหลังครับอะไร
แป๊บนึงตอนนี้กูวุ่นมากตำรวจก็มาลงที่กู
เพราะแบบ
แป๊บนึง
ถ้ามีต้องมี story มันก็แบบไม่ได้ฟัง
ตำรวจหลายเรื่องเลยแป๊บ
ชอบอ่ะกูชอบ
ขอดูชั่วโมง
ไม่ทันหรือว่ายังไงเดี๋ยวค่อยนี้
กูจริงจังนะเนี่ยกูเล่นทุกอย่างให้ทัน20แต่พอมี story กูหยุดหมดเลยเฮีย
ใบนี้เราต้องประกาศแดงๆเลย
ใช่รอให้มันสมบูรณ์ก่อน
ไอ้แบร์
แล้วค่อยใช้
ตีไปจริงแล้วแตกอันนี้กูไม่อยากบอกใคร จะร้องไห้อยู่แล้ว
แต่มึงยังไม่ได้ของจากแก๊งนี่ใช่ปะ
ใช่ ไม่ก็เอาปากนะไม่ก็เอาปากของกูเองก่อนนะ
รอลุ้นฝั่งโอเวอร์ยังไงเนี่ย
ไม่อยากโดนบ่น
นู่นมึงไปคุยกับแม่มึงนู่นกูว่าแม่
เดี๋ยวขวัญใจเคลียร์ให้ครับตอนนี้ลูกี้กำลังไปบ้านโอเวอร์ เดี๋ยวต้องไปให้
ถ้ามันไม่ตีกัน
โอเค โอ้โห
พี่ตองตอนนี้พี่ตองอยู่ไหน
NTR ครับ
โอเคครับ
ผลสำเร็จแล้วว่าให้แบงค์น้องชาย รู้สึกดีเลยอ่ะไอ้เหี้ย เวลาอะไรอะไรก็ตามที่มันเป็นไปตามที่เราคิดอ่ะ
บ้านครับหน้าบ้าน
มันจะรู้สึกดีมากๆเลยเว้ย เคยเป็นไหมคนดูเคยไหม แม่งมันจัดเลยว่ะเกมใช้หัว